สวัสดีค่ะพบกับคุณหญิงพระเครื่องนะคะวันนี้จะพามาชมพระสมเด็จวังหน้านะคะเป็นหน้ากากเงินเนื้อผงนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังของเขานะคะประดับประดานะคะแตกต่างกันสวยงดงามมากเลยนะองค์นี้จะสร้างปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะเริ่มกันที่องค์แรกองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ทรงครุฑตะกรุดคู่นะคะประดับพลอยแดงนะคะรอบซุ้มแบบนี้เลยเป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นสมเด็จโตนะคะข้างฉัตรประดับพลอยสวยงดงามแบบนี้เลยมีการลงรักด้วยนะคะ เห็นว่าลงรักของเขาจะเป็นลงรักเก่านะมีการหลุดล่อนตามกาลเวลานะคะ นี่นะ สวยงดงามมากเลยนะมีการประดับพลอยหลากหลายสีเลยนะคะ พิมพ์ทรงองค์พระสวยมากนี้จะเป็นสมเด็จโตพรมน้ำมนต์นะคะโชคลาภนะ สวยแตกต่างกันมากเลยนะคะมีรอหนึ่งถึงรอห้าก็มีนะคะด้านหลังมีตาจอปลอด้วยนะคะ ด้านหน้าเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะเป็นพิมพ์ใหญ่ทรงครุฑนะคะ องค์นี้นะจะประดับเป็นพลอยน้ำเงินนะคะด้านหลังนะจะเป็นสแตมรอห้านะคะมีตาจอปลอสวยงดงามนะคะลงรักของเขามีการหลุดล่อนตามกาลเวลานะองค์นี้สร้างปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นสมเด็จโตนาคปรกนะคะ สวยนะคะพิมพ์ทรงชัดเจนนะคะความเก่าเป็นไปตามธรรมชาติขององค์พระเลยนะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะหน้ากากเงินเนื้อผงนะคะเป็นพระสมเด็จวังหน้านะชุดนี้ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะใส่ไว้ให้นะ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณสวัสดีค่ะ